วันนี้นะคะ จอยจะพาเพื่อนๆ ไปตามล่าหาแมงพลัดกันค่ะ เราจะเดินทางไปยังอำเภอพรหมคีรี จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่าค่ำคืนนี้เราจะได้เจอกับแมงพลัดมั่งไหมค่ะ ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ จอยมาแล้วค่ะ เสียงแจ้วๆ มาแต่ไกลค่ะ คืนนี้นะคะ จอยจะพาเพื่อนๆ ไปเก็บแมงพลัดกันทุกคน รู้จักกันไหมคะแมงพลัด นี่แหละค่ะ ก่อนอื่นก่อนไกลเราต้องมานั่งรอไฟตรงนี้แหละทุกคน เพราะว่าแมงพลัดพอมันเห็นแสงไฟปุ๊บ มันก็จะบินมาพลัดปอกปักปอกปักปอกปัก ประมาณนี้แหละค่ะ ตัวแรกที่ตะการนี้แหละค่ะ ที่เขาเรียกแมงพลัด พอมันมาเจอไฟแล้วมันพลัดลงมาอยู่บนพื้นแหละทุกคน นี่แหละเต๋อ พอมันพลัดตึงก็ต้องรีบไปคลุบรีบไปเก็บกันเลยค่ะ บอกเลยค่ะว่าวันนี้นะคะ จอยเดินทางมาไกลมากๆ ค่ะเพื่อนๆ มาจากโรปากนังนะคะ จากเลมาเขาค่ะเพื่อนๆ ค่ะ วันนี้อยู่ที่อำเภอพรหมคีรี จังหวัดนครศรีธรรมราชเลยค่ะ มาเก็บแมงพลัดตั้งใจมาเป็นพิเศษโมเตอร์ เพราะว่าฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลหาแมงพลัดแล้วค่ะ 1 ปีมีกินแค่ครั้งเดียว และช่วงนี้นะโมเตอร์นะ แมงพลัดนะคะ ไข่ในพุงทั้งเพและตึงน่ากินปรือ เมนูที่ให้หรอยสุดๆ นั่นก็คือเอาแมงพลัดมาผัดกับหัวกะทิ หรือว่าผัดกับกะทิอะโมเตอร์ ผัดให้มันเค็ม ผัดให้มันเป็นมันเลย นี่คิดว่าให้ได้แรงอก พอกินตึงไข่ทั้งตัว ไข่แน่นๆ ให้อะไรพันนั้น การเก็บแมงพลัดนะเพื่อนๆ นะ เราต้องไปหาที่ว่ามีแสงไฟค่ะ โดยเฉพาะไฟแสงจันทร์นะคะ เพราะว่าแมงพลัดมันจะชอบ พอมันเห็นไฟปุ๊บ มันบินมาเล่นที่แสงไฟแล้วมันก็พลัดลงมาที่พื้น บางคนนะคะก็ไปโลตามกิ่งไม้ตามต้นไม้ค่ะ แลมั่งนะ เห็นไหม มันจะเกาะอยู่ประมาณนี้แหละค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงฤดูแมงพลัดค่ะ มันจะบินลงมาจากป่าเขาป่าโร ป่าโรไม่รู้ป่าไหนแหละโมสู แต่ที่แน่ๆ คือมันจะบินลงมาที่แสงไฟตรงนี้แหละค่ะ และทีนี้พอมันพลัดมาปุ๊บเราก็เก็บ แล้วปีหนึ่งมีแค่หนเดียวจริงๆ ค่ะเพื่อนค่ะ เฮ้ ใครที่อยากกินแมงพลัดนะ ถ้าเกิดว่าปีหนึ่งเธอพลาดช่วงนี้ไปนี่เธอก็หากินยากแล้วค่ะเพื่อนๆ เนอะ แล้วยิ่งเฉพาะช่วงนี้เป็นแมงพลัดที่ว่าไข่ในพุงทั้งเพ ฮ่าย ได้แรงอกเธอเลยที แต่คิดว่าฮ่าย ตัวแม่แม่ <laughs> ฮ่าย ได้แล้วแมงพลัดสักพัดหนึ่ง